Mari-P Channel
สองวัยว้าวุ่นตอนที่ยี่สิบหก เวลาที่เหลืออยู่ ด้านซัน ฉันนอนห้องไหนคะ ห้องพี่ ไม่ตลกนะคะ ผมก็ไม่ได้ตลกหรอก ผมตั้งใจให้เธอนอนห้องผมจริงๆ แต่ผมจะได้นอนกับเธอไหม อันนั้นมันคือความสามารถของผมแล้ว พี่พูดจริง ฉันกลับละ ไปนอนที่โรงแรมดีกว่า เอาคีย์การ์ดมาค่ะ ดูเหมือนเธอจะไม่พอใจในระดับหนึ่งเลย ใช้คำว่าไม่พอใจมากเลยดีกว่า เฮ้ย ผมเบื่อคนที่ปากไม่ตรงกับใจจริงๆ ไม่รู้เลยหรือไง ว่าตอนนี้ตัวเองกำลังหน้าแดงแป๊ดอยู่ ผมกอดเธอดื้อๆเลย แต่แน่นอนเธอผลักผมออก สาบานว่าจะไม่มีอะไรที่มันฝืนใจเธอเลย มุกนี้ใช้กับฉันไม่ได้เป็นครั้งที่สองหรอกค่ะ เพราะฉันจะไม่ขายวิญญาณให้ปีศาจแบบพี่หรอกนะ พี่รักเธอ พี่ไม่ได้อยากจะทำอะไรเลย แค่อยากเห็นเธอในบ้าน ยังนอนอยู่ข้างกัน ก่อนตายก็ยังดี ผมมาถูกทาง เธอเลิกผลักผมออกแล้วแฮะ ทำไมพี่ถึงชอบพูดเรื่องตายนัก อยากตายขนาดนั้นเลยเหรอ พี่จะอยู่ทำไม ชีวิตประสบความสำเร็จแต่ต้องอยู่คนเดียว พี่จะหายไปก็ไม่มีใครแคร์ ผมตีหน้าเศร้า ข้อดีของเธอก็คือว่าเธอเป็นคนใจดี ถ้างั้นก็ใจดีกับผมหน่อย อย่าพูดสิคะ หลานๆแคร์นะ แล้วเธอล่ะ แคร์หรือเปล่า ผมพระอ้อมกอดจากเธอแล้วมองตา มันมีคำตอบอยู่ในสายตาของเธอ แต่จะทำยังไงให้เธอยอมรับมัน ไม่ค่ะ จบนะ จะไม่ได้ยังไงก็ตาเธอมันฟ้องอะตาเธอมันมีวิ่งวิ่ง เฮ้ย เมื่อไหร่เธอจะยอมรับความจริง ผมแก่ขนาดนี้แล้ว จะมีเวลารอเธอได้อีกกี่ปี ยังไงพี่ก็อยู่คนเดียวอยู่แล้ว เอาเถอะ พี่จะให้เชิดมันไปส่ง ป่านนี้มันคงหลับไปหลายตื่นแล้ว เออ ถ้ามันจะวุ่นวายขนาดนั้น ฉันจะนอนห้องพี่ก็ได้ แต่พี่ต้องไปนอนห้องอื่นนะ เฮ้ย แบบนี้มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรสิ แต่แค่นี้มันไม่เป็นปัญหากับผมหรอก ถ้าคุยกันเสร็จพี่จะไปนอนห้องอื่นก็ได้ คุยอะไรคะ คุยเรื่องรูน่ากับต้นกล้า คุยเรื่องของเรา คุยเรื่องงาน ทุกเรื่อง และแล้ว ผมได้นอนคุยบนเตียงกับเธอก็จริง แต่มันก็แค่นอนคุยอะดิ ไม่ได้มีมากกว่านี้เลย คุยมาเป็นชั่วโมงแล้วนะ ไม่ spark อะไรเลยเหรอสิ เธอกำลังจะทำพี่คลั่งแล้ว การค่อยๆเป็นค่อยๆไป มันไม่ใช่ทางของผมเอาซะเลย รูน่ากับต้นกล้าไปถึงขั้นไหนแล้วคะ ไอ้ต้นกล้ามันบอกว่าจูบลูบคำมันบอกแค่นี้ ทำไมอยู่ด้วยกันไม่มีอะไรคืบหน้าเลย ก็คืบเยอะเลยนะ ทั้งคู่เข้าใจกันมากขึ้น ลูน่าก็เอาแต่ใจน้อยลง ยายตัวแสบฟังต้นกล้าดีแถมทำตัวเป็นเด็กดียังไม่น่าเชื่อ แต่พี่ยังไม่อยากให้เด็กสองคนนั้นมีอะไรกันหรอกนะ ถ้านิสัยมันปรับเข้ากันไม่ได้ร้านเราจะเสียใจมาก พอพูดเรื่องลูก เธอก็นอนตะแคงเข้ามาหาผม แล้วก็ยิ้มออกมา นี่คิดจะยั่วกันใช่ไหม ขอบคุณนะคะ ที่ช่วยเลี้ยงลูกฉัน เอ้ย ทนไม่ไหวแล้ว ผมรวบเอวของเธอเข้ามาจูบ แม้เธอจะผลักผมออก แต่บอกเลย ผมฝึก skill นี้มาสามสิบปี แต่โดนผลักแบบเนี้ย ฮึไม่พลาดผมหรอกนะ อืม พี่ซันอย่าค่ะ แต่เธอกำลังจูบตอบพี่อยู่นะ ให้หยุดจริงๆเหรอ เธอไม่ได้ถูกสัมผัสมาห้าปีมันก็ต้องมีบ้างแล้วไฟราคะนะ ตอนนี้ยังคงสู้กับตัวเองอย่างหนักเลยสินะ ผมค่อยๆปล่อยริมฝีปากของเธอเป็นอิสระ ขอโทษ ถึงไม่ได้อยู่ในช่วงที่อารมณ์พุ่งพล่าน แต่อยู่กับเธอพี่ไม่เคยปกติ แต่พี่สัญญาแล้วว่าจะไม่ทำอะไรที่ฝืนใจฉัน แค่จูบคงไม่ฝืนใจใช่ไหม อ้าวคิด คิด คิดอะไรขนาดนั้น ผมรอเธอคิดนานไม่ได้หรอก ผมประกบริมฝีปากลงที่ปากของเธออีกครั้ง ครั้งนี้เธอไม่ปฏิเสธฮะ อยากรู้ความคิดตอนนี้ของเธอจังเลย พี่รักเธอนะ ผมจูบเธออีกครั้ง แต่เธอกลับดันผมออก ให้มันเป็นความลับของเราได้ไหมคะ ทำไมวะ จะรักกันต้องเป็นความลับ ห้าปีแล้วนะที่พี่จีบเธอเนี่ย คนทั้งไร่เขารู้หมดแล้ว กลัวอะไรอีก ตอบสิคะ เธอเสียงแข็งใส่ผม เฮ้ย อ่ะอ่ะอ่ะเอาที่เธอสบายใจเธอ แม้มันจะทำให้ผมหงุดหงิดไม่น้อยเลยก็ตาม อย่ามาทำหน้าไม่พอใจ ถ้าเราจะอยู่ข้างกัน ก็ต้องอยู่ด้วยความเข้าใจ ฉันไม่ได้บอกว่ายอมคบกับพี่แล้วหรอกนะ แต่จะเก็บพี่ไว้พิจารณาก็ได้ เออ ผมหมั่นไส้ไอ้ความถือไพ่เหนือกว่าอันนี้จังเลย แต่ก็ต้องยอมแล้ว ว่าเธอกำลังทำคนแก่อย่างผมตื่นเต้น ขอจูบอีกทีสิ ถ้ามีอารมณ์แล้วไม่มีที่ลงนะคะ เขาบอกว่าผู้หญิงวัยสี่สิบอัพเซ็กจัด ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า ผมรวบร่างของเธอเข้ามาในอ้อมกอด แต่โดนเธอผลักออก ปล่อยนะพี่ซัน พี่ไม่ทำอะไรหรอกนะ พี่รอเธอสมยอม เธอตีที่อกของผมอย่างแรง แต่มันไม่ง่ายอย่างที่คิด จะจูบอีกก็ไม่ยอม จะกอดอีกก็ไม่ได้ แถมยังไล่ผมออกจากห้องตัวเองอีก หวงตัวดีจริงๆเลย ผมเลยต้องหยิบหมอนออกมานอนที่ห้องแขก ใจร้ายสุดๆ ถ้าพรุ่งนี้เธอไม่ยอมมานอนห้องผมแบบนี้อีกล่ะ เช้าวันรุ่งขึ้น ภาพที่ผมอยากจะเห็นมันก็ได้เห็นอีกครั้ง ภาพของเธอที่กำลังจัดเสื้อผ้ารอให้ผมใส่ไปทำงาน ภาพที่เธอกำลังจัดโต๊ะอาหารเข้าครัว แบบว่า อืม โคตรจะดีใจเลย ขอบคุณนะคะ ผมยิ้มให้คนที่กำลังยกกาแฟมาให้ ไม่เป็นไรค่ะ ถือว่าขอบคุณที่ให้ห้องนอน เอ่ออะไรอะแม่นอนห้องลุงซันเหรอคะ หลานสาวช่างถามที่กำลังตักอาหารเข้าปากพร้อมกับคำถามที่ผมไม่ได้อยากให้เธอตอบเอาซะเลย ใช่ แต่ลุงซันไปนอนห้องแขกนะ เสียงหัวเราะคิกคักจากพวกหลานๆทำเอาผมต้องตีหน้านิ่งๆเพื่อกลบเกลื่อนความอาย ผมจะนอนห้องตัวเองก็ได้ แค่ไม่อยากผิดสัญญาหรอกนะ แม่ดูมีความสุขนะคะ ไม่คิดจะให้โอกาสลุงซันหน่อยเหรอ หลานผมทำไมวันนี้หนูน่ารักแบบนี้ ทำดีแบบนี้ต้องมีรางวัล มันเป็นไปได้ยากมากเลยนะลูก ที่จะให้คนในไร่รับได้ พวกเขาจะมองแม่ยังไง ยิ่งกับลุงซันที่เป็นพี่ชายของพ่อหนูแล้ว มันคิดเป็นไปไม่ได้ใหญ่เลย ถ้ามันยากมากนะก็อยู่ที่นี่สิ ไม่เห็นจะยากเลย ผมได้แต่คิดในใจ เพราะถ้าผมพูดออกไป โดนด่าแน่ ต้นกล้าฝากงานที่โรงแรมด้วยนะ วันนี้ฉันจะต้องไปธุระหน่อย ถ้าไม่มีอะไรกลับบ้านก็ได้ อาจจะดึกหน่อยล่ะ เอ่อ ได้ครับคุณซัน ไว้ใจกันขนาดนี้แล้วเหรอคะ แต่ก่อนฝากงานหนูเดี๋ยวนี้ฝากพี่ต้นกล้าแล้วเหรอ หลานสาวตัวดีอาจมีงอนเล็กน้อย แต่มันก็ไม่ทำให้ผมเปลี่ยนใจหรอกนะ ไปเรียนได้แล้วไหนบอกมีเรียนเช้า ผมพยายามจะไล่เด็กสองคนที่เอาแต่นั่งยิ้มไปเรียน เพราะมันเป็นก้างขวางคอ เวลาที่แม่เธออยู่ที่นี่มันไม่มากนักหรอกนะ ไปค่ะพี่ต้นกล้าเขาไล่แล้วเพราะเราเป็นก้างขวางคอ ดูจากสายตาลุงซันฉันก็รู้ ผมรอจนทั้งสองคนออกไปถึงได้เริ่มคุยกับซี เฮ้ย เดี๋ยวนี้ชักเอาใหญ่ รู้มากไปกันใหญ่แล้วลูน่าเนี่ย แต่ก็เป็นงานดีแฮะ ดูแบบบ้านมาหรือยัง ดูมาบ้างแล้วค่ะ แต่อยากได้เห็นของจริงก่อน พี่นัดเซลไว้กี่โมงคะ บ่าย ถ้างั้นเช้า เรามาทำอะไรกันดีล่ะ พี่ซัน ถ้าพี่จะเอาเปรียบฉัน ฉันจะกลับแล้วนะ ลามก ผมกระซิบที่หูของเธอก็จะลุกขึ้นจากเก้าอี้ ว่าแต่ตัวเองนั่นแหละคิดแต่เรื่องลามก ผมไม่ได้คิดจะทำอะไรสักหน่อย ถึงผมคิดเธอก็ไม่รู้หรอกนะ สจี เอากุญแจไปเปิดให้ที ค่ะคุณซัน ผมพาเธอไปดูข้าวของของเธอในห้องที่ผมสั่งปิดตายเอาไว้ อยากให้เธอได้เห็นชุดแต่งงาน เห็นความทรงจำเก่าๆ ผมอยากจะรื้อฟื้นมันขึ้นมา อะไรกัน เก็บเอาไว้อยู่เหรอคะ โหย เก็บเอาไว้ทุกอย่างเลย เธอดูตื่นเต้นที่ได้เห็นของพวกนี้ ทีแรกมันก็ยังอยู่ที่เดิม มันเพิ่งมาอยู่รวมกันในห้องนี้ วันที่ลูน่ามาอยู่ที่นี่ อยากได้อะไรกลับไปไหม ชุดแต่งงานของเราให้ต้นกล้ากับลูน่าได้ไหมคะ เธอพูดพลางมองดูรูปแต่งงาน ผมเลยเดินเข้าไปโอบกอดเธอจากทางด้านหลัง ตอนแรกเธอดูขัดขืนเล็กน้อย แต่รู้ว่าผมไม่ปล่อยเธอไปแน่ก็เลยเลิกขัดขืน ทำไมตอนนั้นพี่ไม่เลือกฉันคะ ทำไมพี่ไม่สู้เพื่อฉันบ้าง ไม่ใช่ไม่สู้ แค่รู้สึกผิดเกินกว่าจะสู้นะ แต่จะให้สลัดอีกคนก็สลัดไม่หลุด ไม่เคยมีสักวันที่อยากจะปล่อยเธอไป แต่มันมาไกลเกินแก้ไข ถึงปฏิเสธเธอก็มองว่ามันแก้ตัว ฉันกลัว ฉันกลัวที่จะเจ็บอีก ไม่มีวันนั้นอีกแล้ว ผมประทับริมฝีปากลงที่ต้นคอของเธอเบาๆ เรื่องของเรา มันเป็นไปไม่ได้เลย ในโลกของฉัน ถึงพี่จะพยายาม ถึงฉันจะรู้สึกกับพี่มากแค่ไหน มันก็ควรที่จะอยู่ในใจ เสียงที่สั่นเครือมันทำให้ผมรู้ว่าเธอกำลังมีน้ำตา ผมจับเธอให้หันมาหาผม ผมอยากรู้ใจเธอ แค่คำว่ารู้สึกกับผมมันไม่พอหรอก ผมจะแก้ปัญหานี้ของเรายังไง จะแก้ได้ เธอก็ต้องยอมให้ผมช่วยด้วย ไม่เอา ไม่ทำหน้าแบบนี้ พี่ไม่เคยคิดอยากจะให้เธอต้องลำบากใจเลย ผมจดหน้าผากลงกับหน้าผากของเธอเบาๆ อย่าทำให้ฉันหวั่นไหวไปมากกว่านี้เลย ไม่ได้ เพราะพี่จะไม่ยอมแพ้เหมือนกัน ถ้าพี่รักเธอพี่จะต้องแก้ปัญหาของเธอได้สิ โธ่พี่ซัน เธอมองตาผม ในตาของเธอมันเต็มไปด้วยความรู้สึกมากมาย ถึงจะรู้สึก แต่มันก็ฟันธงไม่ได้ว่าเธอกำลังรู้สึกอะไร อย่าไล่พี่เลย พี่มีเธอมายี่สิบกว่าปีแล้วนะ จะให้ตัดใจก็คงไม่ได้แล้ว อีกไม่กี่ปีก็ตายแล้ว อย่าพูดคำว่าตายอีกนะ เธอเอามือมาแตะริมฝีปากของผมเบาๆ มีใครบ้างอยากจะแช่งตัวเอง แต่เพราะวิธีนี้มันได้ผล ผมจับมือของเธอที่แตะริมฝีปากออก ก่อนจะประทับริมฝีปากลงที่ปากของเธอ มันไม่มีท่าทีขัดขืนเลย ผมมันเป็นพวกได้คืบเอาศอกซะด้วยสิ ผมสอดลิ้นเข้าไปในปากของเธอนิดๆ อยากรู้ว่าเธอจะต่อต้านไหม เธอไม่ได้ต่อต้านแฮะ มันเลยทำให้ผมได้ใจ ดันลิ้นเข้าไปอีก แต่ดูเหมือนเธอจะมีการต่อต้าน แต่ผมไม่ยอมให้เธอหนีผมได้หรอก ผมล็อกหัวของเธอเอาไว้ ก่อนที่จะใช้สิ่งที่ผมเก่งสอดใส่เข้าไปในปากของเธอ พร้อมกับหาความหวานจากสิ่งที่ผมห่างหายไปแสนนาน แล้วตอนนี้ก็คิดถึงมันเหลือเกิน พี่ซันหยุดนะคะ พูดสิว่าเธอไม่ต้องการ เธอเงียบ ถ้าเธอพูดว่าเธอไม่ต้องการพี่ พี่จะไม่เข้าไปวุ่นวายกับชีวิตของเธออีกเลย ผมมองเธอที่ตอนนี้มีสีหน้าครุ่นคิด ฉ ฉัน ฉันไม่ต้องการ เธอตอบออกมาด้วยสีหน้านิ่งๆ แต่คนที่นิ่งไม่ไหวคงจะเป็นผมเอง คำตอบของเธอมันทำให้ผมแทบทรุดเหมือนกัน มันรู้สึกแย่อย่างบอกไม่ถูก ทั้งๆที่เป็นคนพูดเอง แต่ไม่ได้จะยอมแพ้ แต่ผมแค่ท้อ ผมอยากจะขอห่างไปจัดการอารมณ์ของตัวเองตอนนี้ สงสัยตัวเองจะเริ่มวัยทองแล้วสิ อารมณ์แปรปรวนไปหมด งั้นพี่ไปเตรียมตัวก่อนนะ บ่ายเราจะได้ไปธุระกัน ผมปล่อยเธอแล้วเดินออกจากห้องนั้นทันที ผมเดินกลับมาที่ห้องของตัวเองเพื่อตั้งคำถามมากมาย ผมเงยหน้ามองดูนาฬิกานี่เพิ่งจะเก้าโมงเอง จะทำอะไรรอให้ถึงบ่ายนะ ผมทิ้งตัวลงบนเตียงก่อนจะตั้งคำถามในเรื่องที่เพิ่งจะผ่านมา ทำไมผมได้รีบเร่งรัดเธอแบบนี้ โง่จริงๆเลย ไปขอโทษแล้วเธอจะลืมมันไหมนะ การนั่งมองนาฬิกาไปเรื่อยๆแบบนี้ มันไม่ใช่ผมเลย ทำไมเธอถึงได้ใจร้ายกับผมแบบนี้ มาทำให้รู้สึกดี แล้วมาบอกว่าไม่ต้องการเราแบบนี้ ใจร้ายสุดๆไปเลย หนึ่งชั่วโมงผ่านไป ก๊อกก๊อกก๊อก เสียงเคาะประตูดังขึ้น ไม่อยากจะออกไปเปิดเลยฮะ ปล่อยให้เคาะไปแบบนั้นแหละ ไม่ได้อยู่ในอารมณ์ที่จะเจอใครนี่ ผมยังคงนอนนิ่งอยู่ที่เดิม แม้ว่าเสียงประตูจะยังดังอยู่ แกลก ไม่เปิดประตูให้ฉันแบบนี้ใจร้ายไปไหมคะ เธอใจร้ายกับพี่ก่อน ช่วยลืมมันไปได้ไหม ฉันคงไม่ชินน่ะ ถ้าไม่มีใครมากวนใจ เธอพูดพลางก้มลงมามองผมที่นอนอยู่บนเตียง เอ้ยโถ่ ใจอ่อนง่ายไปไหม ผมตะครุบคนที่มองผมอยู่ลงมากอด ฉันไม่อยากให้พี่หายไป รักเขาแล้วอะดิ ไม่มีคำตอบใดๆ มีแต่รอยยิ้มของคนที่กำลังเขินอาย อืม ยิ้มแบบนี้มันเหมือนเชิญชวนเลยนะ ยิ่งอยู่ในอ้อมกอดแบบนี้แล้วด้วย ซีขา เวลามันเหลือน่ะ เราทำอะไรกันดี โปรดติดตามตอนต่อไป เฮ้ย เวลามันเหลือค่ะ จะทำอะไรกันดี คุณผู้ฟังคิดว่าเขาจะทำอะไรกันคะ ลองเม้นคุยกับแอดหน่อยนะ สุดท้ายนี้แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ